สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนท่อน intro นะครับในการเกากีต้าร์เพลงอยากบอกว่าเสียใจของ Loso นะครับอยู่ในอัลบั้ม Loso Society นะครับเพลงนี้นะครับพิเศษเขาจะแต่งมาโดยการที่เกาสายบนๆนะครับคือจะไม่ได้แบบ picking สายล่างแบบ นะครับทีนี้เราจะเกาสายบนนะครับซึ่งคอร์ดแรกนะครับถ้าเราดูตาม arpeggio ที่เกาเนี่ยจะเป็น A minor 7 นะครับ จับที่สาย 6 ช่อง 5 สาย 5 ช่อง 3 แล้วก็สาย 4 ช่อง 5 ครับ ผมจะเรียงนิ้วแบบนี้นะครับนิ้วนางนิ้วชี้นิ้วก้อยนะครับ แล้วเราจะเกา 6 5 3 4 นะครับ แล้วก็เว้นวรรคแป๊บหนึ่งแล้วเราจะเกาขึ้นมา4 5 6อีกรอบครับ ต่อมานะครับเราจะสไลด์เข้า ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะสไลด์เข้าหา B minor 7 นะครับ เราก็จะดีดสาย 6 นำเลย สไลด์เข้ามา แล้วก็เกา 5 3 4 แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ 5 6นะครับโอเคเปลี่ยน2ตำแหน่งนี้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับจะมาลงที่ตรงนี้ ตรงนี้เราจะเล่นที่ E minor นะครับเราจะจับที่สาย 5 ช่อง 2 แล้วก็สาย 4 ช่อง 4 นะครับจับ 2 นิ้วนะครับแล้วเราจะเกาที่สาย 6 5 3 4 เว้นวรรคแล้วก็ 5 3 4 อีก 2 รอบครับ เอาตรง E minor รวมนะครับ เป็นแบบนี้ครับแล้วเราก็จะมาวนอีกรอบหนึ่งเล่นเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็มาวนอีกรอบนะครับพอเรามาวนครบ intro นะครับเราจะส่งด้วยการ กรีดคอร์ดเลย ก็คือจับในฟอร์มนี้แหละ E minor form ที่เราเกาแล้วเราก็กรีดดีดทุกเส้นเลย แค่นี้เองนะครับก็จบท่อน intro นะครับอยากบอกว่าเสียใจเดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูอีกรอบครับ ยังไงลองฝึกซ้อมดูครับสวัสดีครับ